คือเป็นครูค่ะรับราชการครูค่ะ
ครับครับครับ
รับราชการครูค่ะ
แล้วมาทำที่นี่ได้ไงอ่ะพี่
อ๋อคือว่า มาคือหนี้เยอะเป็นหนี้เยอะมากค่ะแล้วทีนี้ก็เลยเข้ามาทำนะคะ
อ่าฮะ
เพราะว่าคือกู้เงินมาลงทุนอ่ะแล้วทีนี้ก็ธุรกิจไปต่อไม่ได้เจ๊งนะคะแล้วก็ไปกู้สร้างบ้านซื้อรถนะคะได้ยินไหมคะ แล้วก็
อ่า ครับ
กู้สร้างบ้านซื้อรถแล้วก็เงินเดือนครูคศ2คือมันไม่เยอะใช่ไหมคะก็ติดลบ
ครับ
เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยได้เข้ามาในออนไลน์นี่แหละค่ะก็มาเจอแอปดอกบิด
ครับผม
ดีใจมากค่ะเพราะว่าแอปดอกบิดเนี่ยคือ
ครับผม
ก็ได้ทดลองกินสินค้าก็คือสินค้าก็ดีมากนะคะยิ่งตัวไฟเบอร์คอลลาเจนเงี้ยค่ะคือใช้ดีมากนะคะ
ครับผม
แล้วทีนี้ก็
ครับ
ยิ่งตอนนี้คือก็เคยทำมาก่อนแล้วรอบนึงนะคะแต่ว่าช่วงนั้นคือแบบไปต่อไม่ได้ก็เลยหยุดแต่ว่าสงสัยว่าทำไมมีคนทักมาหาเราเยอะจัง
ครับ
ก็เลยกลับมาดูว่าเอ๊ะมันต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนพอกลับมาลุยประมาณเนี่ย
ครับ ครับ
ยังไม่ถึงเดือนค่ะตอนนี้ได้ 70,000 80,000แล้วค่ะ
อืมครับผมแล้วทำไมต
วันนี้ก็มากำลังจะได้ 9,000 กำลังจะได้หมื่นแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ได้เยอะมากค่ะ
อนนั้นทำไมถึงได้ไม่เยอะแล้วทำไมตอนนี้ถึงกลับมาเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ามีระบบช่วยค่ะเพราะว่ามีสคริปต์ตอบกลับค่ะ
อ่า
ทำให้ทำงานง่ายไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเราพูดตอบไม่เป็นแต่ก่อนเราก็ทำไม่ได้ค่ะแต่ตอนนี้ระบบคือแบบดีมากๆค่ะ
อ่า ครับ
แล้วก็จ่าย
ครับเพราะฉะนั้น
ผลตอบแทนดีมากค่ะ
มีไลน์ มีไลน์ OA และมีสคริปต์ก็จะทำให้เรา มีรายได้ได้เร็วได้ง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่ต้องคิดเองค่ะคือแบบตอบให้หมดทุกอย่างนะคะ
ครับผม โอเค คุณพรมีอะไรแบ่งปันเพื่อนๆไหมสำหรับคนที่พี่นี่ทำมาไม่ถึงเดือนได้70,000ใช่ไหมครับถือว่าเยอะไหมเพื่อนๆเพื่อนๆว่าเยอะไหม70,000ไม่กี่วันนะพี่พรกี่วัน
ก็ 17 วันค่ะได้ 70,000 กว่าแล้วค่ะ
17 วัน 70,000นะโอ้โหก็กินสินค้าโอเคนะมีอะไรอยากจะแบ่งปันแชร์เพื่อนๆไหมให้กำลังใจเพื่อนๆสำหรับคนที่กำลัง
ค่ะ ก็ ใครที่แบบว่าเหมือนหลังชนฝาไม่รู้จะพูดยังไงเนาะก็คือแบบว่ารายรับไม่พอกับรายจ่ายตกงานเป็นหนี้เงินไม่พอใช้หรืออะไรก็แล้วแต่คุณแบบว่ากำลังลำบากอยู่คุณมาเจอที่นี่ถือว่าคุณโชคดีมากเพราะว่าคือครูพรคิดถึงตัวเองนะคะว่าเราเนี่ยได้มาเจอที่นี่เรารอดแล้วอะตอนนี้เรารอดแล้วคือเรามาจับเหมือนเราจับเสือมือเปล่าทุกวันนี้เพราะว่าอะไรคือสินค้าที่เราซื้อมากินน่ะ
ครับ ครับ
ซื้อมาก็คือเราได้กินใช่ไหมคะแล้วที่เหลือคือแบบแค่กินสินค้าครั้งเดียวอ่ะสามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดชาติ
ครับ
แบบมันไม่รู้จะพูดบรรยายไว้ยังไงแล้วค่ะคือแบบ
ครับ
พูดไม่ออก <laughs> คือแบบทุกคนน่ะคุณมาเจอที่นี่น่ะคุณตัดสินใจเถอะนะคะเพราะว่าที่นี่น่ะ คือ ให้คุณได้เยอะขอให้คุณเข้าไปเรียนรู้เพราะว่าระบบเขาดีมากนะคะระบบหลังบ้านเนี่ย ระบบคือสอนคุณทุกอย่างนะคะโดยเจ้าของเองก็คือคุณกุมภานี่แหละนะคะสอนทุกอย่างขอให้เราเรียนรู้และลงมือทำนะคะตามระบบเข้าเรียนรู้แล้วก็เอาไปทำนะคะรับรองว่าทุกคนทำได้แน่นอนนะคะ อย่างครูพรก็ คือประสบการณ์การไลฟ์สดก็ยังไม่เป็นเลยได้มาฟังบอสกุมภาก็ไลฟ์ได้นะคะ
โอเค สู้ๆนะพี่นะ
ค่ะ
ได้ตอนนี้ซื้อทองยัง
ค่ะ เมื่อวันนี้เพิ่งถอน50,000ค่ะแต่ว่าวิดีโอยังไม่ไปลงเฟซเพิ่งไปถอนยอดแรก50,000รอบเนี้ยแล้วก็ไปไถ่ทองมาแล้ว ทองไปจำไว้ใช่ไถ่มาแล้ว
ใส่ทอง ไปจำมาเท่าไหร่
จำไว้20,000มันบาทหนึ่งทองบาทหนึ่งก็ไปจำไว้20,000 22,000ค่ะวันนี้ก็ไปไถ่มาแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็ว่าจะทำคลิปลง
เราจะเพิ่มอีกสักเพิ่มอีกสัก2 บาทรวมเป็น3 บาทมาใส่ที่คอดีไหมเวลาไลฟ์สด
ก็ดีค่ะดีค่ะ
สัก <laughs> เนาะเอางี้แล้วกันพี่ก็
ค่ะดีค่ะ
ไปซื้ออีกสัก2 บาทนะเอามาใส่ไว้จะได้มีแรง
ค่ะ ค่ะ
มันจะได้มีความมั่นใจเนาะ
ค่ะ
ทำตามนี้แล้วกัน
ค่ะ
สัก3 บาทใส่
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะบอสค่ะ
ครับสวัสดีครับสู้ๆนะพี่นะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี